สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราพามาดูช่วงล่างของแครี่นะครับเจ้าตัวปี สองพันสิบสี่ กับ สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันสิบแปด ขึ้นมานั่นแหละเหมือนกันหรือเปล่าช่วงล่างต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการยกรถ เรากำลังหาตำแหน่งขึ้นห้อยที่เขาเรียกว่าแข็งแรงอยู่นะครับตอนนี้ อ่า ตอนนี้เด็กๆนะครับทีมงานนะครับก็คนละฝั่งเลยช่วยกันเล็งนะครับ รถหนักนะครับรถรถตู้เย็นนะฮะต้องระมัดระวังในการขึ้นนิดนึงนะครับ เราจะไม่เอาขาห้อยไปเกี่ยวกับ ตรงนี้เด็ดขาดตรงนี้นะครับห้ามใช้ขาห้อยมายกนะครับบุบนะครับบี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแครี่ตัวเก่าแครี่ตัวใหม่นะครับห้ามยกนะครับตรงนี้ห้ามเลยนะฮะ ไม่ได้นะครับบี้นะครับ อ่า ระหว่างนี้เดี๋ยวผมยกคันนี้ลอยไว้ก่อนเลยแล้วกัน นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบช่วงล่าง ระหว่างแครี่เก่ากับแครี่ใหม่ ระวังรถ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะยกคันนั้นขึ้นมาแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง ช่วงล่างด้านหลังนะครับคานหลังนะครับว่าจุด ความแตกต่าง มีตรงไหนบ้างนะครับต่างกันยังไง แครี่เนี่ยถูกถูกผลิตมาให้เป็นรถบรรทุกเลยนะสังเกตบูทหูแหนบอันเบลอเลย ซึ่งรถกระบะ รถกระบะเชฟโรเลตล่ะยังอันกระปิ๋วหลิวไม่ใหญ่ขนาดนี้แครี่ใหญ่มากดูดิ ใหญ่มาก ให้รับน้ำหนักได้ดีนะ ได้ยังลูก อ่า ไป
มันแบบนั้นนิดนึงอะพี่
ไม่เป็นไรลูกเอามันได้แค่นี้ได้แค่นี้ไม่เป็นไรดูนี่สิ ไปเรื่อยไป เดี๋ยวเรามาดูกัน แทน ความแตกต่างเริ่มมาแล้วครับ สิ่งที่เหมือนกันอยู่คือหูแหนบที่ใหญ่เบ้อเร่อ เหมือนกันจุดยึดโช้คได้แค่นี้ได้แค่นี้เพราะว่ารถหลังคาสูงครับจะเห็นได้ว่าจุดยึดโช้คนะครับ เจ้าแครี่ตัวแรกนะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ ความต่างของเพลาหลังเฟืองท้ายนะครับ รุ่นนี้จะ มีครีบระบายความร้อน ถ้าใครคิดไม่ออกเหมือนกับนิสสัน อารมณ์เดียวกันเลยมีครีบระบายความร้อนนะครับช่วยระบายความร้อนของเฟืองท้ายซึ่งตัวแครี่อันโฉมปัจจุบัน ไม่มีไม่เหมือนแตกต่างนะครับ เกียร์ สิ่งที่แตกต่างนะครับ เกียร์ก็แตกต่างกันไม่เหมือนกันนะครับ มาดูรูปร่างลักษณะนะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดเช่นกันแต่ลักษณะเกียร์เครื่องยนต์ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ นี่ฮะ รุ่นแครี่ตัวโฉมแรกเนี่ยเกียร์ก็จะลูกเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ ยังเป็นคลัตช์สายเหมือนเดิมทั้งตัวเก่าตัวใหม่นะครับ จุดยึดจุดอ่าเรียกว่าจุดจุดขึ้นห้อย ด้านหลังครับขึ้นที่หูแหนบหน้านะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับส่วนด้านหน้าครับเขาจะมีเต้ารับนี่ฮะหนูเข้ามา ไปก็ไปด้วยกันเรา ฮะเขาจะมีเต้ารับครับสำหรับขาห้อยครับทั้งซ้ายและขวา หลีกเลี่ยงการเอาขาห้อยเกาะตรงนี้นะ เพราะว่ามันไม่ได้แข็งแรงนะครับ ไม่ได้สร้างมาให้ รับน้ำหนักนะฮะตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ช่วงช่วงล่างเนี่ยไม่เหมือนกันละ ด้านหน้าปีกนกอะไรก็ไม่เหมือนกันตากล้องมานี่อ่าส่องส่องปีกนกนะครับ นี่คือปีกนกของเจ้าแครี่โฉมปัจจุบัน จะเป็นทรง A-arm หรือ L-arm นะฮะ นี่ ไม่มีไม่มีหนวดกุ้งนะครับ นะจะสังเกตได้ว่า แครี่โฉมปัจจุบันนะครับจะเป็น ปีกนก ที่ไม่มีหนวดกุ้งนะครับ พอมาเป็น เจ้าแครี่ โฉมแรกนะครับก็จะมีหนวดกุ้งขึ้นมานะครับช่วงล่าง ใช้กันไม่ได้นะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าช่วงล่างต่างกันนะครับ นี่ฮะ จริงๆแล้ววันนี้จะมาถ่ายให้ดูเรื่องเพลาหลังนี่แหละว่าความแตกต่างระหว่างเจ้าแครี่ตัวแรกกับแครี่ตัว ปัจจุบันต่างกันยังไงนะครับ หลักๆประมาณนี้ครับผม ยังยังยังเช้าอยู่สมองไม่ค่อยแล่น <laughs> นี่ฮะความต่าง โอเค เดี๋ยว ฝากติดตาม Suzuki APY ราชทีวีเราด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจกดถูกใจ ด้วยครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย